สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมอยู่กับช่องน้องปานขวัญแฟมิลี่นะครับผมวันนี้ก็พาน้องมาเล่นสระสระน้ำกุชชี่ของตัวเองนะครับผมสระกุชชี่ของตัวเองนะครับผมดูครับนี่ครับผมกุชชี่สีเขียว <laughs> นี่ครับผมอาบน้ำนะครับผมให้น้องไม่รู้ว่าน้องจะกล้าลงไหมเนี่ยน่าจะยังไม่กล้าลงนะครับผมน่าจะยังไม่กล้าลงนะครับผมดูครับไม่กล้าลงน้ำนะครับผมเอ้าไปเล่นน้ำเถอะแม่ไปเร็วไปเร็วไปเล่นน้ำเร็ว <laughs> เดี๋ยวครับนี่ครับ จะเอายังไงเนี่ยจะลงดีหรือเปล่านะครับผมดูครับจะลงไม่ลงเนาะเอ้ยมันคือมาสูงเนี่ยเนาะเนี่ยครับผมครับหาวิธีการลงได้หรือเปล่าเนี่ยนะครับผมอยากอยากจะลงแต่ไม่กล้าลงนะครับผมเอ้ยแม่อย่าอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปหนูไม่กล้าลงน้ำ <laughs> โอ้โอ้ดูเออเอาไปไหนนะพากันไปไหนนั่นโอ้นะครับผมพาลูกหนีน้ำทะเลนะครับผมดูครับมาแล้วมาแล้วตัวป่วนของเรามาแล้วมาแล้วเอ้ยดูสะบ้อนี่จะดูสะบ้อเอ้ยน้ำน้ำเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวตกใจน้ำเอ้ยไปไหนนั่นเอาเอาจะไปบ้านเสร็จแล้วเออไม่เอาแล้วหนูกลัวน้ำหนูไม่เอาแล้วหนูจะวิ่งหนีแล้ว <laughs> หนูไม่เอาน้ำแล้วค่ะหนูหนูจะวิ่งหนีน้ำแล้วค่ะดูครับเอาเอาอุ้ยจะลงแล้วจะลงแล้วลงแล้ว ลงแล้วลงแล้วดูครับ ครับจะลงหรือเปล่าหนึ่งสองอึบ อึบอึบอู้เอาเอ้ยกะละมังเอ้ยได้กะละมังไปแล้วครับป้าป้าเรือ เฮ้ยแตกแตกเอ้ยเอามาเอามานี่เอามานี่เอามานี่เอ้ยเรียบร้อยทันหรือเปล่านะครับผมเอ้ยเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเจนเย็นเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งขอขอขอมาเร็วมาเร็วเยอะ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 มาทางนี้มาทางนี้ไปไหนเออไปเล่นน้ำเร็วไปเร็วไปเร็วฮึบฮึบฮึบเบรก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 เฮ้ยเฮ้ยดูครับถูกใจถูกใจน้องนะครับเอาเอาไปเร็วคุณพ่อลงน้ำแล้วไปเร็วลงกับคุณพ่อเร็วไปเร็วไอ้หนูไม่ลงมันสูงเออเออหนูเล่นด้านหน้าก็ได้ดูครับ หนูไม่เอามันสูงค่ะดูครับผมดูครับไม่เอาแล้วจะลงดีหรือเปล่านะครับผมดูครับไม่ไม่เอาทำไมมันมันสูงจังเลยดูครับดูน้องของเราแล้วเอ้ยเอ้ยไม่เอาหนูไม่ลงค่ะหนูไม่ลงค่ะน้ำมันสูงดูครับนี่ครับ เอ้ยดูครับผมเอ้ยเอ้ยจะลงแล้วจะลงแล้วหนึ่งสองอึบอึบเออเออไปเร็วไปเร็วลงเร็วเร็วครับอังสกุชชี่นะครับผมดูครับเอาลงเร็วอึบอึบ ลงน้ำนะแม่ดูครับอืออือนี่ดูครับดูเล่นนะครับผมเฮ้ยดูครับ ก้าวแรกไม่เป็นไรครับผมก้าวต่อไปถอยดีกว่านะครับผมน้องของเรานะครับผมก้าวแรกไม่เป็นไรนะครับผมก้าวต่อไปหนูไม่เอาแล้วค่ะเอ้ยเอ้ยอืออือดูครับหาทางลงไม่ได้นะครับผมหาทางลงเอานี่เอาฝั่งนี้ต่ำฝั่งนี้ต่ำเอายังไงเอายังไงขาหน้าขาหลังจะเอาขาไหนก่อน ครับ เดี๋ยวเอาเอาลงได้ไหมเอาเอา เอ้ยครับผมบอกว่าถ้าถ้าลงน้ำได้มีรางวัลใหญ่รออยู่นะครับผมถ้าลงถ้าลงอ่างได้นะผมแต่น้องของเราหนูยังไม่กล้าค่ะดูครับหาทางลงอยู่นะครับผมตอนนี้นะผมหาทางลงอยู่เอ้ยไปแล้วไปแล้วนี่ครับผม เอ้ยจะลงยังไงอืออือจะลงจะลงยังไงดีเนี่ยดูครับเอ้ยหมุนแล้วหมุนแล้วหาทางลงเอ้ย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 เอ๊ะมันไม่มีอันเล็กๆบ่นะครับผมเนอะแล้วมันบ่มีอันน้อยๆบ่หนูลงบ่ได้เอ้ยเอ้ยสายยางเอ้ยเอ้ยเอ้ยจะพังแล้วนะครับผมจะพังแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะครับผมดูครับนี่ดูครับ เฮ้ยบรรยากาศมันดีจังเลยดูครับผมนี่เอาหนึ่งสองอึ๊บเอายังไง ถอยหน้าถอยหลังดูครับดูดูเอ้ยสายยางไปแล้วไปฟ้องแม่นะครับผมเอ้ยเอ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ไปเร็วไปเร็ว นี่ตะเลิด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 ดูครับนักวิ่งมาราธอนนะครับผมมับเอ้ยมันช่างถูกใจหนูละกันเด้อ เอ้ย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 ดูครับเอ้ยดูจะวิ่งวิ่งไล่ชนหรือเปล่านี่ฮะฮะเฮ้ยเฮ้ยเออเออผิดทางผิดทางบึ๊บบึ๊บหลบทันนะครับผมเดี๋ยวเอ้าเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ <laughs> กระมังเอ้ยนี่เอาไว้บนหัวเลยเออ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 เอาเฮ้ยเอาสบอเอาสบอนี่เอาสบอมาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้เร็วเยอะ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  เยอะเยอะเยอะไปเร็วเออลงไปลงไปเออ เอาไปกะละมังนั่น <laughs> ครับเอาไหมเอากะละมังหนูมานี่นี่ดูครับเอากะละมังหนูมานี่เออ นี่ดูครับเออเออลงเลยลงเลย ลงเร็ว ดูครับเฮ้ยมันลงบ่ได้มันลงบ่ได้ดูครับผมหนูลงบ่ได้ ไอ้ ใจเย็นๆหนูหนูหาวิธีลงอยู่ดูครับผมครับมันลงบ่ได้ก็มันลงบ่ได้ดูครับดูดำดำบุดดำว่ายอยู่นะครับผมก้นโผล่อยู่นะครับผมก้นโผล่อยู่นะครับผมเอ้ยหนูจะลงยังไงดี หนูลงบ่ได้ช่วยหนูแน่เอ้ยมาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วตัวป่วนแล้วมาทางนี้ทำไมไปทางนู้นอ้าวอือนี่ดูดากนะครับผมดูดากดูดากนะครับผมเอ้ยลงแล้วลงแล้วอึ๊บอ้าวสายทะบุนะครับผมสายทะบุแป๊บหนึ่งนะครับผมสายทะบุนะครับผมสายยางหลุดนั่นเองครับผมสายทะบุโอ้ไม่พูดว่าสายทะบุแม่แม่จะเข้าใจไหมเนี่ยนะครับผมแป๊บหนึ่งนะครับผมแม่แม่ อืม อืมเออโอ้ตกใจตกใจหมา เอ้ยเชไปเลย ไปไปไปอือ โอ้อ่ะผมร้องลั่นเออเอาแล้วเอาแล้วเอ้ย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 เฮ้ยมาแรงเดี๋ยวเฮ้ยถอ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 ยไปลงน้ำนู่นไปลงน้ำ ไปลงน้ำถอยไปนู่นไปนู่นดูครับดูดูน้องหมานะครับผมอันนี้เฮ้ยอย่ามาเด้ออย่ามาเด้อเอา น้ำ น้ำหลุดอีกแล้วนะครับผมน้องน้องน้องเหยียบโดนโดนสายยางนะครับผมแม่ นายเอ้ยเอาเป็นอะไรเพื่อนจะมาเล่นด้วยนี่เอ้ยเอ้ยไม่ไม่ไม่ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไปเร็วไปเร็วไปเร็วตีก้นไปสะบ้อนี่ ลงแล้วจะลงแล้วนะครับผมดูครับเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยมาเดี๋ยวหนูจัดการเองหนูทำเองนะคะคุณพ่อ เออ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 โอ้เออ เออ วิ่งไล่ชนนะครับผม เนี่ย เอ้ยเราคนอยู่ฝั่งนี้เราจะมาวิ่งไล่ทำไมนี่ ดูเท้านะครับผมมีขาหลังด้วยนะครับผม <laughs> เออวิ่งวิ่งไล่ชนนะครับผมวิ่งไล่ชนเสร็จแล้วนะครับผมโอ้ย ดูครับเออเออนี่ครับผมอารวาสแล้วโอ้เบรกเบรกขาหลังแล้วครับผมเมื่อกี้มีเบรกขาหลังนะครับผมเช็คนะครับผมไอ้นี่สบายเฮ้ยมันลงเอ้ยเอาลงแล้วขาหน้าขาหน้าขาแรกมาแล้วเอ้ยเอาเอาขาเดียวพอหนูไม่กล้าลงสองขานะครับผมนี่ครับ มาอีกแล้วโอ้ยเราจะมาวิ่งไล่ชนนึกว่าตัวเองตัวเบาบ่นี่ฮึชนทีเดียวเกือบปิวนะครับผม อืมนี่มึนนักตีตูดไปถึงทีอื้ออื้อดันเลยไอ้เอาความสะบ้อนี่ไม่ให้ลงนี่เดือบ <laughs> แล้วแม่สมจริงบอกว่าเฮ้ยเอาที่สบายใจเลยแม่ไม่ยุ่งแล้วนะครับผมครับ เอ้ยตะโบตะโบอีกแล้วนะครับผมสายยางหลุดอีกแล้วนะครับผม ครับ นี่นะครับนะครับสายสายกวนนะครับผม น่าจะปิดน้ำเลยนะครับผมนี่เอาเอามาไว้ก่อนเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องจะเล่นนะครับผม เฮ้ยเอ้ยเออเออเออ ไปฝั่งนู้นเฮ้ย นะครับผม เอออู้เบรกเบรกกระทันหันเบรกกระทันหันนะครับผมแม่แม่ครับผมเบรกกระทันหันดูครับโอ้ยแล้วทำไมมันมันนักเลงแท้นี่ฮึ มาวิ่งไล่ชนคนนี่ฮึ เอ้ยคนอยู่ดีๆมาวิ่งไล่ชนนี่มันจะนักเลงเกินไปแล้วนะเราเนี่ยดูนะฮะนี่บอกว่าอยู่ stop โอ้ไปโดนสีอะไรมาแล้วครับผมดูครับผมไปโดนสีมานะครับผมเออไปช่วยไปช่วยทาสีคุณพ่อหรือเปล่านี่ <laughs> ช่วยทาสีมานะครับผมดูครับนี่ดูครับตะมุตะมิเลยนะครับผมเวลาได้อาบน้ำอย่างนี้นะครับผมน้องก็จะขึ้นเนื้อขึ้นตัวเร็วนะครับผมดูครับจะผิวดำนะครับผมผิวดำแล้วก็เนื้อหนังจะสวยขึ้นนะครับผมเวลาน้องช้างได้เล่นอะไรอย่างนี้นะครับผมถ้าเล่นขี้ตมด้วยนี้น่าจะดีเลยนะผมถ้าเล่นขี้ตมเนี่ย <laughs> นะครับไงดูครับจะลงแล้วหนูสิลงหนูสิลงน้ำนะครับผมเอาครับลงเร็วๆลงเร็วๆไหนอะเดี๋ยวคุณพ่อมีรางวัลให้นี่ลงได้ไหมนี่ เอ้ยหนูบ่กล้าลงค่ะ <laughs> นะครับ เอาไหนอะอึ๊บอึ๊บดูกระดิ่งนะครับผมติ้ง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 เนี่ยครับผมเอ้ยบอลงหนูบอลง คิดก่อนหนูคิดก่อนหนูคิดก่อนเดี๋ยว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 โอเคโอเคนะครับผมน้องเราบอกว่าโอเค บ่เอาเอ้ยไม่ใช่เออ <laughs> เออมีขาหน้ามีไม่ไม่ลงนะครับผมแม่แม่จะลงขาหลังนะครับผมดูครับมีขาหน้ามีไม่ลงนะครับผมจะลงขาหลังซะแล้วนะครับผมโอ้ยเอาเลยครับผมไปแล้วลงได้ขาแรก ไม่เอาแล้วก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปถอยดีกว่าครับผม <laughs> ก้าวแรกเฮ้ยเฮ้ยมันมันเกี่ยวจะเหลือเกินนะครับผมไม่เกินอีกสักวิสองวิน่าจะวิ่งมาหาเราหรือเปล่าเฮ้ยทำท่าทำทางนะผมทำท่าจะลงเลยพ่อซอยนู่นไหนเอ้ยฝั่งนั้นต่ำเนี่ยลงฝั่งนั้นดีไหมดูครับอันนี้คือเราอุตส่าห์ขุดหลุมให้น้องนะครับผมขุดหลุมไว้เวลาให้น้องลงนะครับผมแต่น้องก็ไม่ลงนะครับผมน้องก็ไม่ลงนะครับผมน่าจะ เสียวน่าจะยังเสียวเสียวถังนะครับผมน่าจะยังเสียวถังน้ำนะครับผมดูครับนี่ครับอ่างอื้ออื้ออื้อดูครับอ่างอ่างกุชชี่ของน้องนะครับผมนี่มาอีกแล้วมาอีกแล้วหนูจะเอายังไงดีเนี่ยอื้ออื้อหนูไม่เอาแล้วหนูขอนอนดีกว่านะคะหนูเหนื่อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะมาหาเราอีกว่าแล้วไม่ต้องมานะครับผมไม่ได้ไปอยากยุ่งอะไรกับเราเลยนะครับผมพออยู่ห่างๆอย่างห่วงๆจะดีกว่านะครับผมดูครับ ไปยุ่งคุณพ่อแล้วเอาไปหาเรื่องคุณพ่อแล้วนะครับผมดูครับ เฮ้ยเอาหาทางขึ้นได้ยังเฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วนะครับเอาหาทางขึ้นได้ยังเฮ้ยเฮ้ยไม่เกี่ยวกันเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เกี่ยวกันเฮ้ยเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเฮ้ยเฮ้ย เอานี่นี่ดูดูเล่นนะครับผมดูเล่นนะครับผมเอ้ยเสียงกระดิ่งนิ่งๆเนี่ยอันนี้ครับผมเอ้ยทำอะไรเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสระน้ำอยู่ฝั่งนู้นเฮ้ยเฮ้ยไปดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาทางนี้เฮ้ยเยอะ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 อือมาแล้วมาแล้วไปอย่างเร็วจีนะครับแมวเบรกจี๊กนี่นะครับผม <laughs> ไปไปอย่างอื้ออื้ออื้อดูดูเล่นนะครับผมดูเล่นอื้ออื้อขึ้นเร็วขึ้นเร็วเออได้ได้ขาเดียวแล้วได้ขาเดียวแล้วไม่เอาแล้วหนูได้เออ ดูครับดูตีลังกาดูตีลังกาเออไม่เอาแล้วดูครับดูท้องออกเอ้ยนี่หนูไม่เอาแล้วหนูไม่กล้าลงน้ำค่ะแล้วหนูไม่กล้าลงน้ำค่ะมาอีกแล้วเอ้ยลีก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 เอ้ยแล้วทำไมนักเลงเนี่ยนี่เฮ้ยพี่รองเท้ารองเท้าอย่าหาเหยียบเหยียบรองเท้ากันนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาทางนี้ลงมาทางนี้ลง มาทางนี้ลงไปเร็วไปเร็วเบรกจี๊กอืออือนี่เจ็บบอลเจ็บบอลเลยเจ็บบอลละหนูไม่มีคำว่าเจ็บค่ะหนูมึนค่ะหนูไม่มีคำว่าเจ็บค่ะหนูมึนอยู่แล้วค่ะมาอีกแล้วนะคะหนูมันมึนค่ะนี่หนูเรื่องมึนไว้ใจหนูค่ะนะครับผมดูครับเรื่องมึนไว้ใจหนูค่ะ <laughs> นี่ครับผมอ่ะเหนื่อยเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วครับผมเหนื่อยแล้วหนูไม่เอาแล้วหนูเหนื่อยแล้วดูครับหนูเหนื่อยแล้วเอ้ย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 ดูครับ อะไรอะไรไม่ต้องมามาเนียมหน้ากันนะครับผมดูครับ นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้วไอ้เอ้ยหาเรื่องกันนะนี่บักมอนี่มันจมดูโพดนะ <laughs> ครับหาเรื่องกันนะบักมอนี่มันจมนูดูโพดนะดูครับผมเออเออ ครับผมก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีแม่ๆนะครับผมเพื่อแม่ๆอาจจะงงนะผมว่าว่าเสียงใครนะผมอันนี้คือเสียงน้องอีทเองนะผมมาจากช่องซีโดตองคูณนั่นเองนะครับผมนี่ครับผมก็มาช่วยคุณพ่ออย่างนี้นะผมเวลาว่างนะครับผมไปแล้วไปหาไปหาแล้วไปหาคุณแม่แล้วหรือหรือไปถูต้นไม้นั่นนะครับผมมีน่าจะไปถูต้นไม้นะครับผมเอ้ย เอาแล้วครับผมเอาแล้วครับผมเสาร์นี้มันน่าถูกตาถูกใจแล้วเกินนี่ครับผมมาแล้วมาแล้วเออเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยอุตส่าห์อุตส่าห์หนีแล้วเนี่ยอุตส่าห์หนีแล้วเนี่ยยังจะมาตามอีกดูครับนี่ เดี๋ยวไปแล้วไปแล้วอื้ออื้อถูถูไปถูเฮ้ย เห็นเขาถูแล้วเราจะถูยังไงดีเนี่ยแล้วผมดูบนต้นไม้นะเฮ้ยเขาถูยังไงคุณพ่อหนูถูไม่เป็นเดี๋ยวเขาถูยังไงเอ้ยมาฟ้องเอ้ยรู้ไหมวิธีการถูยังไงไม่ต้องมาทำหน้าทำตาแล้วผมไปถูเลยแล้วผมงานน่าจะงงเอ้ยเขาถูยังไงเนาะไปแล้วผมไปแล้วนี่มันมีต้นไม้อย่างเงี้ยแล้วเขาก็ถูตึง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 อ่ะน่าจะหายคันอ่ะแต่หนูถูไม่เป็นไปถามคุณแม่ก่อนไปถามคุณแม่ก่อนไปถามคุณแม่ก่อนมันถูยังไงคะคุณแม่ น้องเราบอกว่า เอ้ยถามหน่อยถามผู้รู้หน่อยไม่รู้เหมือนกันนะครับผม นะ <laughs> ครับเอ้ยไม่รู้นะก็เล่นน้ำต่อนี่ <laughs> นะครับผมเอ้ยลงแล้วครับจะลงแล้วอึ๊บอึ๊บลงได้ไหมอือนี่ครับผมลงของน้องนะผมเอาเล่นดินตรงนี้ดีกว่าหนูไม่ขึ้นแล้วหนูเล่นดินดีกว่า <laughs> นี่ครับผมหนูไม่เอาละหนูจะเล่นดินนะเออดูดำบุดดำว่ายนะผมดูก้นโผล่แล้วนะครับผมไอ้นับนี่เอ้ยลงดีกว่าลงน้ำดีกว่าเฮ้ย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  <laughs> นี่ครับผมก็เอาความน่ารักของน้องมาให้ชมนะผมเอาความน่ารักของน้องมาให้ ดูนะผมก็ฝากติดตามนะผมฝากเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเราด้วยนะผมดูครับดูน้องของเรา <laughs> นี่ครับไอ้เอาน้ำมาชิมเนี่ยนะมาเล่นเหนื่อยแล้วเอาน้ำมากินเนี่ยนะหมับเนี่ย <laughs> นะครับนี่นะครับดูฝั่งนู้นก็ไม่สมหญิงก็เล่นดินอยู่นู่นนะผมไม่สนใจลูกเลยลูกเราก็ไม่สนใจแม่เลยดูครับผมเล่นคนเดียวเลยนะอื้อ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 อู้จะห้าวกันไปแล้วนี่อื้ออู้ดูเตะมีขาหลังนะครับผมมีขาหลังอีลงยากใช่ไหมเตะไปหนึ่งทีเลย <laughs> หน้าน้องน่าจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าเอ้ยมันลงยากเหลือเกินขอเตะไปสักหนึ่งทีได้ไหมนะครับอื้ออื้ออื้อ <laughs> นี่ครับผมก็น่าจะ นี่อู้มาแล้วแม่สมหญิงบอกว่าเอ้ยเล่นเบาๆหน่อยดิเฮ้ยมาแล้วครับผมแม่สมหญิงเราบอกว่าอ้าวมากินอ้อยนี่เองนะผมนึกว่าแต่มาห้ามลูกนะครับผมนี่ครับดูครับอ้าว จะลงได้ไหมน่าจะยงน่าจะลงยังไม่ได้เช่นเดิมนะครับผมในวันนี้นะครับผมน่าจะลงยังไม่ได้นะครับผมน่าจะรอให้น้องปรับสภาพไปอีกสักวันสองวันนะครับผมน่าจะรู้แหละตอนนี้น่าจะลงได้นะครับผมต้องรอดูอีกทีนะครับผมก็คลิปนี้ก็เอาความน่ารักของน้องมาฝากกันเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับน้องของเรานะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ